ปีเตอร์
เฮ้ย Peter Rabbit ปีเตอร์
ปีเตอร์
Peter Rabbit ชักน่ากังวลแล้วล่ะ คิดถึงฉันเหรออืมอืมอืม
ตื่นเร็วเด็กๆเรามีงานต้องทำ
ฉันต้องเตรียมตัวลงเพื่อวิ่งแข่งวันพรุ่งนี้นายมีคำแนะนำไหมใช้ขาหน้าก็ได้
ใช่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 
ไปสนุกกัน บ้าไปแล้วรู้ไหมจะเป็นยังไงถ้าเธอกินน้ำตาลมากไป
อะไร อ่าเรียบร้อย
เป็นนั่นไง ยังมีเพื่อนอีกไหม
เชื่อใจได้เหรอ
อ้า
<laughs> บางตัวก็ฝากบ้านไม่ได้โอตูเหรอโอ้ไม่ใช่
ขาไม่หักก็บุญแล้ว โควิดถูกใจสิ่งนี้
ซุปเปอร์แมนชึบลงอย่างเท่มองหน้าเดี๋ยวก็ท้องหรอกเออเออกวางจะไปอวกาศแล้วบอจริงๆเลย
บ้า ชีวิตมันต้องสู้ฝึกมาครับผม